ในหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางหุบเขาอันเขียวชอุ่ม มีครอบครัวเล็กๆอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข พวกเขามีความรักความอบอุ่นที่หาได้ยาก ครอบครัวนี้ประกอบไปด้วยพ่อแม่ และลูกชายคนเดียวชื่อน้องฟ้า เด็กชายผู้ร่าเริงน้องฟ้าชอบเล่นซุกซนสำรวจทุกสิ่งรอบตัววันหนึ่งขณะที่น้องฟ้าเล่นอยู่หลังบ้านเขาสังเกตเห็นว่าพ่อมักจะหายตัวไปในยามค่ำคืน แต่พอกลางวันกลับมาทำงานในไร่กับแม่อย่างขยันขันแข็ง น้องฟ้าอดสงสัยไม่ได้ว่าพ่อออกไปทำอะไรกลางดึกเขาจึงแอบถามแม่ว่า แม่ครับพ่อไปไหนตอนกลางคืนทุกคืนเลยทำไม พ่อไม่อยู่บ้านละแม่เพียงยิ้ม และตอบว่าพ่อออกไปทำงานในป่าไงจะช่วยชาวบ้านหาของและดูแลพืชผล แต่สายตาของแม่ดูเหมือนมีบางอย่างที่แม่ไม่ได้บอกออกมาน้องฟ้ารู้สึกว่า มีความลับซ่อนอยู่ คืนหนึ่งน้องฟ้าตัดสินใจแอบออกจากบ้าน เพื่อแอบติดตามพ่อเขาแอบซ่อนตัวอยู่หลังกองฟืนที่บ้าน ก่อนจะเห็นพ่อเดินลับๆล่อๆออกไปทางป่าหลังบ้านน้องฟ้า จึงรีบตามไปอย่างเงียบเชียบระแวดระวัดงอ ไม่ให้พ่อรู้ตัวในที่สุดพ่อก็เดินลึกเข้าไปในป่าและหยุดยืนกลางแสงจันทร์ที่สาดลงมาท่ามกลางต้นไม้ใหญ่พ่อหลับตาลง และยกมือทั้งสองข้างขึ้นเหมือนกับกำลังทำพิธีอะไร บางอย่าง น้องฟ้าจ้องมองด้วยความตื่นเต้นแล้ว ก็ต้องอ้าปากค้างเมื่อเห็นร่างของพ่อเริ่มเปลี่ยนแปลง จากชายธรรมดาที่เขาคุ้นเคยร่างกายของพ่อเริ่มขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นยักษ์ย้ายร่างใหญ่ผิวกายของพ่อเปลี่ยนเป็นสีเทาเข้มดวงตาเป็นประกายเรืองแสงสวมเสื้อเกราะที่ดูเหมือนจะทำจากหิน และโลหะผสมกันแขนและขาของพ่อดูทรงพลัง และแข็งแกร่งมากกว่าที่น้องฟ้าเคยเห็นร่างใหญ่ของพ่อยืนตระหง่านกลางป่าในคืนจันทร์สว่าง น้องฟ้าตกตะลึงจนเผลอทำกิ่งไม้หล่นเสียงดังแครก พ่อในร่างยักษ์ย้ายหันขวับมาทันทีดวงตาเรืองแสงสีแดงของพ่อจ้องไปทางที่น้องฟ้าแอบอยู่น้องฟ้ารู้สึกหัวใจเต้นรัว และกลัวว่าพ่อจะดุแต่พ่อกลับทำหน้าผ่อนคลาย และเอ่ยขึ้นมาเสียงทุ้มต่ำว่า ออกมาเถอะลูกพ่อรู้ว่าลูกตามพ่อมา น้องฟ้าเดินออกมาจากที่ซ่อนด้วยความกล้ากล้ากลัวกลัว และเงยหน้ามองพ่อในร่างยักษ์ย้ายด้วยความทึ่งพ่อ พ่อเป็นยักษ์ย้ายจริงๆเหรอครับ เขาถามด้วยเสียงสั่นพ่อยิ้ม และนั่งลงให้น้องฟ้ามองเห็นได้ชัดขึ้น ใช่แล้วลูกพ่อมีพลังแปลงร่างได้แต่พ่อไม่อยากให้ใครรู้ เพราะการแปลงเป็นยักษ์ย้ายนั้นเป็นเรื่องที่พ่อทำเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นเท่านั้น พ่อยักษ์ย้ายเล่าให้ฟังว่าในอดีตเมื่อเขายังหนุ่มเขาเคยใช้พลังแปลงร่างเป็นยักษ์ย้าย เพื่อช่วยชาวบ้านนอให้พ้นภัยพิบัติหลายครั้งที่สัตว์ป่าดุร้ายบุกก่อเข้ามาทำร้ายหมู่บ้านพ่อจึงแปลงร่างเป็นยักษ์ย้ายเพื่อต่อสู้กับพวกมัน และทำให้หมู่บ้านปลอดภัยจากอันตรายแต่พ่อก็เลือกจะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร เพราะอยากมีชีวิตที่สงบสุขเหมือนคนธรรมดา น้องฟ้าฟังพ่อเล่าเรื่องด้วยความตื่นเต้น และตื่นตาตื่นใจเขามองพ่อด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความชื่นชม และภูมิใจพ่อเก่งจังเลยครับพ่อทำเพื่อปกป้องทุกคนน้องฟ้าพูดด้วยเสียงภูมิใจพ่อยิ้มและบอกน้องฟ้าว่าแต่พ่อไม่ได้อยากใช้พลังนี้บ่อยๆหรอกนะลูกเพราะพ่ออยากอยู่กับแม่ และลูกให้สงบสุขดังนั้นจงเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับนะ น้องฟ้าสัญญากับพ่อว่าจะไม่บอกใคร และเก็บความลับของพ่อไว้ตลอดไป แต่ในใจลึกๆเขาเริ่มคิดถึงการได้มีพลังแปลงร่างเหมือนพ่อ และเริ่มเฝ้ารอวันที่เขาจะได้เรียนรู้พลังนี้จากพ่อบ้าง หลังจากคืนนั้นที่น้องฟ้าได้ค้นพบความลับของพ่อชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปเขามองพ่อด้วยสายตาชื่นชมและเคารพมากยิ่งขึ้นความลับนี้ทำให้น้องฟ้ารู้สึกใกล้ชิดกับพ่อมากกว่าเดิมในทุกๆเช้าเขาตื่นเต้นที่จะได้ใช้เวลาอยู่กับพ่อและเฝ้ามองพ่อทำงานในไร่อย่างแข็งขันแต่เขาก็ยังอดสงสัยไม่ได้ว่าแม่รู้เรื่องนี้หรือเปล่าเพราะแม่ดูใจเย็นและเฉยเมยเหมือนทุกอย่างเป็นเรื่องปกติ น้องฟ้าทนความสงสัยไม่ไหววันหนึ่งหลังจากทานข้าวเย็นเสร็จน้องฟ้า จึงแอบกระซิบถามแม่แม่ครับแม่เคยรู้ไหมว่าพ่อแปลงร่างเป็นยักษ์ได้ แม่หัวเราะเบาๆแล้วก็มองหน้าน้องฟ้าด้วยสายตาอ่อนโยนลูกก็รู้เรื่องนี้แล้วสินะ แม่พูดพร้อมยิ้มกว้างเหมือนจะเล่าความลับที่เธอเก็บซ่อนไว้มาเป็นเวลานาน แม่เล่าให้ฟ้าฟังว่าแท้จริงแล้วแม่รู้เรื่องนี้มาตั้งแต่ก่อนจะได้แต่งงานกับพ่อแม่เล่าไปยิ้มไปเหมือนกับกำลังนึกถึงอดีตแสนหวานวันนั้นมีเทศกาลในหมู่บ้านชาวบ้านพากันสนุกสนานเฉลิมฉลองและเตรียมการแสดงต่างๆจนถึงช่วงกลางคืนทันใดนั้นเสียงกรีดร้องดังขึ้นจากป่าข้างหมู่บ้านเมื่อชาวบ้านพากันไปดูจึงพบว่ามีสัตว์ป่าตัวใหญ่ และดุร้ายกำลังบุกเข้ามาหมู่บ้านพวกมันมุ่งเข้ามาโจมตีแปลงพืชผล และทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า ชาวบ้านต่างพากันวิ่งหนีและพยายามหาทางปกป้องครอบครัวของตนแม่เล่าว่าเธอเองก็กลัวจนตัวสั่น แต่ในเวลานั้นพ่อก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับตะโกนบอกให้ชาวบ้านถอยออกมาแม่จำได้ว่าพ่อยืนนิ่งมองสัตว์ร้ายเหล่านั้นด้วยสายตาแข็งกร้าว และในเสี้ยววินาทีพ่อก็แปลงร่างเป็นยักษ์ย้ายตัวสูงใหญ่แผ่นหลังหนาแข็งแรงร่างกายเปลี่ยนเป็นสีเข้ม และดวงตาเรืองแสงเป็นสีแดงเข้มพ่อเผชิญหน้ากับสัตว์ป่าดุร้าย และใช้ร่างใหญ่ของยักษ์ย้ายช่วยปกป้องชาวบ้านอย่างกล้าหาญ แม่เล่าไปด้วยแววตาชื่นชมพ่อของลูกใช้พลังทั้งหมดปกป้องพวกเราจนสัตว์ร้ายหนีไปหมดทุกคนในหมู่บ้านต่างตกใจ และไม่เชื่อสายตาตัวเองแม้แต่แม่เองก็ยังไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เห็นหลังจากเหตุการณ์นั้นพ่อก็กลับคืนสู่ร่างมนุษย์ชาวบ้านกรูกันเข้าไปขอบคุณและชื่นชมพ่อแต่พ่อกลับขอร้องให้ทุกคนช่วยกันเก็บเรื่องนี้เป็นความลับพ่อบอกชาวบ้านว่าเขาอยากใช้ชีวิตเรียบง่ายและไม่อยากให้ใครมองว่าเขาเป็นยักษ์ย้ายที่น่ากลัว แม่เล่าว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นพ่อได้มาสารภาพกับแม่ว่าเขามีเชื้อสายของเผ่ายักษ์ย้ายที่ใช้ชีวิตแบบคนธรรมดามาหลายรุ่น พ่อได้รับพลังแปลงร่างเป็นยักษ์สืบทอดมาจากบรรพบุรุษแต่พ่อเลือกใช้พลังนั้นเฉพาะเมื่อจำเป็นจริงๆเพราะพ่อคิดว่าพลังพิเศษนี้อาจทำให้ผู้คนรู้สึกหวาดกลัวหรือมองว่าพ่อแตกต่างจากคนทั่วไปแม่ฟังพ่อเล่าด้วยความเข้าใจและรู้สึกประทับใจในความเสียสละของพ่อนับแต่นั้นแม่ก็ได้เก็บความลับนี้ไว้ไม่เคยบอกใครเลยแม้แต่น้องฟ้า พ่อของลูกไม่ได้ต้องการให้คนอื่นรู้ว่าเขามีพลังพิเศษแต่เขากลับต้องการใช้ชีวิตเรียบง่ายอย่างคนทั่วไป และอยากปกป้องคนที่เขารักแม่พูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลน้องฟ้ามองหน้าแม่ด้วยความเคารพและประทับใจเขารู้สึกว่าพ่อไม่เพียงเป็นคนเก่งแต่ยังเป็นคนที่มีจิตใจดีงามมีความอ่อนน้อมและพร้อมเสียสละเพื่อคนอื่น น้องฟ้าจับมือแม่ และพูดเบาๆว่าผมจะไม่บอกใครเรื่องนี้นะครับแม่แม่ยิ้มอย่างปลื้มใจ และลูบหัวน้องฟ้าเบาๆแม่ดีใจที่ลูกเข้าใจและเคารพความตั้งใจของพ่อแม่รู้ว่าลูกจะเติบโตเป็นคนดีและมีน้ำใจแบบพ่อ คืนนั้นน้องฟ้ากลับเข้านอนด้วยความอิ่มเอมในหัวใจเขารู้สึกว่าครอบครัวของเขานั้นมีความพิเศษ และเขาภูมิใจในตัวพ่อกับแม่มากยิ่งขึ้นน้องฟ้าหลับไปพร้อมกับความตั้งใจแน่วแน่ว่า เขาจะใช้ชีวิตด้วยความกล้าหาญความเสียสละและความรักที่มีต่อผู้อื่นเช่นเดียวกับพ่อ วันเวลาผ่านไปครอบครัวของน้องฟ้ายังคงใช้ชีวิตสงบสุขในหมู่บ้านนั้น พ่อยังคงทำงานหนักในไร่ และคอยช่วยเหลือชาวบ้านเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นส่วนแม่ก็ช่วยดูแลบ้าน และเตรียมอาหารให้ครอบครัว แต่ในช่วงเวลานี้น้องฟ้าเริ่มสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่ไม่ปกติเขาสังเกตว่า ในหลายๆ คืนพ่อจะไม่ยอมนอน และมักจะลุกขึ้นกลางดึกเพื่อออกไปที่ป่าเขาจึงคิดว่า อาจจะถึงเวลาแล้วที่เขาจะได้เห็นพ่อในร่างยักษ์ใหญ่อีกครั้ง คืนหนึ่งขณะที่ทุกคนในบ้านหลับสนิทน้องฟ้า ก็ตัดสินใจแอบตามพ่อไปอีกครั้ง เขาออกจากบ้านเงียบๆเดินตามหลังพ่อไปทางป่าหลังบ้าน โดยไม่ได้ส่งเสียงแม้แต่น้อย เพราะเขารู้ดีว่าถ้าพ่อรู้ตัวอาจจะไม่พอใจที่เขาตามไปน้องฟ้าสังเกตเห็นพ่อเดินไปทางเดิมที่เคยไปทุกครั้ง เมื่อพ่อเดินมาถึงจุดหนึ่งกลางป่าเขาก็หยุดยืนอยู่ใต้แสงจันทร์ที่ส่องลอดผ่านกิ่งไม้ที่หนาทึบ พ่อยืนนิ่งอยู่นานราวกับกำลังรออะไรบางอย่าง แล้วจู่ๆเสียงกรีดร้องจากป่าลึกก็ดังขึ้นเสียงนั้นดังก้องไปทั่วป่าเสียงของสัตว์ร้าย ที่เคยมาโจมตีหมู่บ้าน ในอดีตพ่อหันไปมองทางเสียงด้วยสายตาเคร่งขรึมก่อนที่เขาจะยกมือขึ้นสูง และในเสี้ยววินาทีร่างกายขององค์พ่อก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเหมือนที่น้องฟ้าเคยเห็นในครั้งก่อนพ่อแปลงร่างเป็นยักษ์ย้ายตัวใหญ่ผิวกายแข็งทื่อเหมือนหินดวงตาเรืองแสงสีแดงเจิดจ้า และเสียงคำรามดังก้องไปทั่วป่า น้องฟ้าตกใจมาก แต่ก็ยังคงยืนอยู่ห่างๆรอดูเหตุการณ์ในความเงียบขณะที่พ่อในร่างยักษ์ย้ายวิ่งไปตามเสียงสัตว์ร้ายที่ดังขึ้นพ่อกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ความเร็วและพลังของพ่อในการเคลื่อนที่ทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนทุกก้าวที่พ่อเดินทำให้ต้นไม้ข้างทางล้มไปด้วยแรงกระแทกพ่อวิ่งลึกเข้าไปในป่าท่ามกลางเงามืด และความเงียบสงัดน้องฟ้าติดตามไปด้วยความระมัดระวังจนไปถึงที่ที่พ่อได้ยินเสียงสัตว์ร้ายนั้น เมื่อพ่อไปถึงจุดที่สัตว์ร้ายอาศัยอยู่น้องฟ้า ก็เห็นสิ่งที่ทำให้เขาตกใจมากขึ้นไปอีก พ่อยักษ์ย้ายยืนอยู่ตรงหน้าสัตว์ป่าขนาดใหญ่ ตัวมันมีขนหนา และฟันแหลมคมสัตว์ร้ายคำรามเสียงงอดังเหมือนจะโจมตีพ่อแต่พ่อในร่างยักษ์ย้ายยืนอย่างนิ่งสงบก่อนจะโห่ร้องเสียงดังจนลมแรงพัดสะบัด และพุ่งเข้าไปยึดตัวสัตว์ร้ายไว้ การต่อสู้ระหว่างพ่อและสัตว์ร้ายเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว พ่อใช้มือที่แข็งแกร่งดึงตัวสัตว์ตัวไปยังที่โล่ง และยกมันขึ้นจากพื้นปากของสัตว์ร้ายกระแทกกับต้นไม้ทำให้มันหมดแรงต่อสู้พ่อยิ้ม และพูดด้วยเสียงทุ้มลึก พวกแกจะไม่ทำร้ายหมู่บ้านอีกแล้ว พ่อปล่อยตัวสัตว์ร้ายไปและมันก็วิ่งหนีไปทันที โดยไม่กลับมาทำร้ายหมู่บ้านอีกต่อไปน้องฟ้าค่อยๆเดินไปหา และเรียกพ่อพ่อครับทำไมพ่อไม่บอกใครเกี่ยวกับพลังที่พ่อมี พ่อในร่างยักษ์ย้ายหันมายิ้มให้ลูกชายแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลกว่าเดิมพ่อแค่ไม่อยากให้คนอื่นหวาดกลัวพ่อไม่อยากให้ใครมองพ่อเป็นยักษ์ย้ายที่น่ากลัวลูกต้องเข้าใจนะถ้าใช้พลังนี้บ่อยๆคนจะเริ่มกลัวพ่อและอาจจะไม่อยากเข้าใกล้เรา น้องฟ้ารู้สึกซาบซึ้งในคำพูดของพ่อเขารู้ว่าแม้พ่อจะมีพลังที่ยิ่งใหญ่แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าพ่ออยากให้คนอื่นรู้ว่าพ่อแตกต่างจากคนทั่วไปน้องฟ้าสัญญากับพ่อว่าเขาจะเก็บความลับนี้ไว้ และจะไม่พูดเรื่องนี้กับใครอีก เมื่อพ่อกลับคืนสู่ร่างมนุษย์พวกเขาก็เดินกลับบ้านด้วยกันอย่างเงียบๆภายใต้แสงดาวที่ส่องสว่างในคืนที่เงียบสงบพ่อบอกน้องฟ้าว่าลูกได้เห็นพ่อช่วยหมู่บ้านแล้วใช่ไหมนี่แหละคือสิ่งที่พ่อทำเพื่อพวกเราแต่พ่อไม่อยากให้มันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องรู้ลูกก็ต้องใช้ชีวิตอย่างคนดีเหมือนที่พ่อสอนนะ น้องฟ้ารู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อและในใจเขาก็รู้สึกมั่นใจว่า เขาจะสามารถเรียนรู้จากพ่อและเป็นคนที่ดีได้ในสักวันหนึ่ง เวลาผ่านไปอีกหลายเดือนหลังจากที่น้องฟ้าได้เห็นพ่อในร่างยักษ์ย้ายอีกครั้งชีวิตในหมู่บ้านของพวกเขากลับสู่ความสงบสุขตามปกติหมู่บ้านเริ่มฟื้นตัวจากเหตุการณ์ครั้งก่อนชาวบ้านรู้สึกปลอดภัยขึ้นเมื่อพ่อช่วยขับไล่สัตว์ร้ายออกไปจากป่าน้องฟ้าสังเกตเห็นว่าในช่วงนี้พ่อเริ่มมีท่าทางแปลกๆเขาจะกลับบ้านดึกกว่าเดิม และพ่อก็มักจะพูดไม่ค่อยตรงไปตรงมาด้วยบางครั้งดูเหมือนเขาจะวิตกกังวลอะไรบางอย่าง คืนหนึ่งขณะที่น้องฟ้านอนหลับอยู่นั้นเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เมื่อได้ยินเสียงกระแสลมที่ดังแปลกๆนอกบ้านเขาได้ยินเสียงเหมือนมีบางอย่างกระทบกับกิ่งไม้เสียงกระทบฟังดูหนักและดังกว่าเดิมมากเมื่อหันไปมองก็เห็นแสงไฟบางๆส่องผ่านหน้าต่างของบ้านเขารู้สึกได้ว่าอะไรบางอย่างไม่ถูกต้องจึงรีบเดินไปหาพ่อที่กำลังนั่งอยู่บนม้านั่งไม้ที่หน้าบ้าน พ่อครับมีอะไรหรือเปล่าน้องฟ้าถามเสียงเบาๆพ่อหันมามองเขาดวงตาของพ่อในตอนนั้นเหมือนจะมีความวิตกกังวลแฝงอยู่ฟ้าพ่อคิดว่ามีบางสิ่งกำลังใกล้เข้ามาพ่อรู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่เรื่องดีเราอาจจะต้องเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่ไม่คาดคิด อะไรเหรอครับน้องฟ้าถามด้วยความสงสัยพ่อเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงหนักมันคือเงามืดที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน มันคือสิ่งที่พ่อเคยเจอในอดีต พ่อถอนหายใจ และมองไปไกลๆราวกับกำลังพยายามรวบรวมคำพูด พ่อเล่าต่อว่าเมื่อหลายปีก่อนก่อนที่เขาจะมาอยู่ที่หมู่บ้านนี้ พ่อเคยออกเดินทางไปในป่าใหญ่ทางทิศใต้ เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านจากสัตว์ร้ายที่คุกคามพื้นที่นั้น ในระหว่างการเดินทางพ่อได้พบกับกลุ่มคนลึกลับที่มีพลังลึกลับ ซึ่งพวกเขาเรียกตนเองว่าเงามืด กลุ่มคอนอเหล่านี้มีพลังในการควบคุมความมืด และทำให้ผู้คนหลงเชื่อในสิ่งที่พวกเขาต้องการ พวกเขาต้องการให้พ่อเข้าร่วมกับพวกเขาเพื่อใช้พลังในการปกครอง และบังคับชาวบ้านให้เชื่อฟัง พ่อไม่ยอมและตัดสินใจหนีออกมาโดยที่ไม่ได้บอกใคร ถ้าพ่อไม่ยอมเข้าร่วมพวกเขาก็จะตามมาหาพ่อในที่สุดพ่อรู้ว่ามันต้องมาถึงในสักวันหนึ่ง พ่อพูดด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความรู้สึกเศร้าและกลัว น้องฟ้ารู้สึกตกใจ และไม่เข้าใจสิ่งที่พ่อพูดมากนัก พ่อหมายความว่าอะไร พวกเขาจะมาทำร้ายเราเหรอ พ่อพยักหน้าอย่างหนักแน่น ใช่ พวกเขาคงจะไม่ยอมปล่อยพ่อไปง่ายๆ เพราะพ่อรู้มากเกินไปเกี่ยวกับพลังของพวกเขา พวกเขาต้องการที่จะควบคุมทุกอย่าง และพ่อคืออุปสรรคสำคัญที่พวกเขาต้องกำจัด น้องฟ้ารู้สึกถึงความเครียดในอากาศ และรู้สึกถึงความรับผิดชอบที่หนักหน่วงของพ่อเขาตัดสินใจในใจว่า เขาจะต้องช่วยพ่อปกป้องครอบครัว และหมู่บ้านไว้ให้ได้อย่างไรก็ตามเรื่องราวนี้ยังไม่จบเพียงแค่นั้น เมื่อรุ่งเช้าพ่อก็มีท่าทางแปลกๆมากขึ้น พ่อเริ่มเดินทางไปยังพื้นที่ที่ห่างไกลออกไปในป่าอย่างลับๆ โดยไม่บอกใคร น้องฟ้ารู้สึกถึงความผิดปกติ จึงตัดสินใจติดตามพ่อไปอีกครั้ง เขาแอบตามพ่อไปในป่าลึก ซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงเช้าตรู่ก่อนที่แสงแดดจะเริ่มส่องลอดต้นไม้ขณะเดินเข้าไปในป่าเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนเสียงกระทบของบางอย่างกับพื้นดินแต่เสียงนั้นไม่ได้มาจากพ่อแต่มาจากทิศทางอื่นที่มืดมิดกว่า เมื่อไปถึงจุดหนึ่งน้องฟ้าก็เห็นสิ่งที่ทำให้เขาตกใจพ่อกำลังยืนอยู่ท่ามกลางกลุ่มคนในชุดคลุมสีดำพวกเขามีท่าทางมืดมนและดูเหมือนจะมีพลังที่น่ากลัวพ่อยืนอยู่ตรงกลางพยายามผลักดันพวกเขาออกไปด้วยพลังที่เขามีแต่มันก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากนักเพราะพวกเขากำลังรวมตัวกันและใช้พลังมืดเพื่อขัดขวางพ่อ น้องฟ้าเห็นพ่อกำลังมีปัญหาเขารีบพุ่งตัวไปข้างหน้า เพื่อช่วยเหลือพ่อแต่ทันใดนั้นเองเขาก็ถูกพลังลึกลับบางอย่างดึงดูดให้เขาตกอยู่ในอำนาจของเงามืดน้องฟ้า เริ่มรู้สึกเหมือนมีสิ่งที่มองไม่เห็นรัดเขาไว้เหมือนกับข้างในเขาต้องการจะหลุดออกมา พ่อหันไปเห็นลูกชายกำลังถูกควบคุมด้วยพลังนั้นเขาตะโกนเรียกชื่อของน้องฟ้าฟ้า อย่าให้มันควบคุมลูกพ่อพยายามใช้พลังสุดท้าย เพื่อทำลายอำนาจของเงามืดที่ปกคลุมตัวน้องฟ้า พ่อใช้พลังทั้งหมดที่มีเพื่อช่วยลูกชายของเขาพลังยักย้ายของพ่อเริ่มลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง และมันก็สามารถทำลายพลังของเงามืดได้จนหมดสิ้น เมื่อพ่อช่วยน้องฟ้าออกมาได้พวกเขาทั้งคู่ ก็หันหลังหนีอย่างรีบเร่งพ่อพาน้องฟ้า วิ่งกลับออกจากป่าอย่างรวดเร็วก่อนที่เงามืดจะมีโอกาสฟื้นตัว กลับมาถึงบ้านพ่อและน้องฟ้านั่งหายใจหนักด้วยความเหนื่อยล้าน้องฟ้ารู้สึกดีใจ ที่ได้อยู่ข้างพ่อในเวลาคับขัน และพ่อก็ยิ้มให้กับลูกชาย และกล่าวว่า วันนี้เราได้เห็นพลังของเงามืดแล้วฟ้า เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คืนวันนั้นพ่อและน้องฟ้าเดินกลับมาถึงบ้านอย่างเหนื่อยล้าภายในหัวใจของทั้งคู่เต็มไปด้วยความวิตกกังวล พ่อพยายามรวบรวมสติ และปากก็ยังคงสั่งห้ามไม่ให้พูดเรื่องนี้ออกไปจนกระทั่งถึงรุ่งเช้า พ่อเริ่มพูดถึงแผนการที่ต้องเตรียมตัวต่อสู้กับเงามืดในครั้งนี้ ฟ้า พ่อคิดว่า เราต้องหาวิธีรับมือกับพวกเขาอย่างจริงจังแล้ว พ่อพูดเสียงหนักแน่นขณะที่นั่งอยู่ข้างโต๊ะในบ้าน เงามืดเหล่านั้นมีพลังที่อันตราย และแฝงไปด้วยความชั่วร้ายพวกมันจะพยายามหาทางทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางทางของพวกมัน และพ่อไม่สามารถให้พวกมันทำลายหมู่บ้าน และครอบครัวของเราได้ น้องฟ้ารู้สึกได้ถึงความตึงเครียดในคำพูดของพ่อเขาคิดว่า แม้พ่อจะเป็นยักษ์ย้ายที่มีพลังมากมาย แต่พ่อก็ยังมีความกลัวและความกังวลอยู่ในใจเขาไม่อยากเห็นพ่อต้องเผชิญหน้ากับอันตรายเพียงลำพังพ่อครับ พวกเราไม่สามารถให้พวกเขามาทำร้ายเราได้แน่นอน เราต้องหาวิธีช่วยกันน้องฟ้ากล่าว พ่อยิ้มให้ลูกชายก่อนจะตอบว่าพ่อดีใจที่ลูกคิดแบบนั้นฟ้า การที่พ่อมีพลังยักษ์ไม่การทำให้ทุกอย่างง่ายดายบางครั้งพลังนี้ ก็ไม่สามารถช่วยเราได้ทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับจิตใจที่เข้มแข็งและการร่วมมือกันระหว่างพ่อกับลูก เมื่อวันรุ่งขึ้นพ่อและน้องฟ้าตัดสินใจไปหาผู้รู้ผู้ทรงคุณวุฒิในหมู่บ้านที่เคยช่วยเหลือหมู่บ้านจากเหตุการณ์ต่างๆ บางคนเป็นผู้ที่มีความรู้เรื่องพลังลึกลับ และศาสตร์โบราณที่สามารถช่วยพวกเขาเตรียมตัว เพื่อเผชิญหน้ากับเงามืดพวกเขาต้องไปที่ยอดเขาซึ่งมีนักบวชเฒ่าผู้เป็นอาจารย์แห่งป่าโบราณ น้องฟ้าและพ่อเดินทางไปยังยอดเขาที่ห่างไกลพวกเขาผ่านป่าอันลึกลับ ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปจนถึงถ้ำที่อยู่บนยอดเขาในถ้ำนั้นมีนักบวชผู้หนึ่งนั่งอยู่ขัดสมาธิใบหน้าของเขาซีดเซียว และอายุของเขาเกินกว่าหลายสิบปีแล้วนักบวชลืมตาขึ้นช้าๆเมื่อเห็นทั้งสองคนเข้ามาเขาพูดเสียงเบาแต่หนักแน่นว่า พวกเจ้ามาที่นี่เพื่อขอคำแนะนำใช่ไหม พ่อพยักหน้าช้าๆก่อนจะพูดออกมาว่า ท่านอาจารย์เราต้องการคำแนะนำเกี่ยวกับการต่อสู้กับเงามืดที่กำลังคุกคามหมู่บ้าน และชีวิตของเราเราต้องการรู้วิธีที่จะเอาชนะพวกมัน นักบวชเฒ่าผู้นั้นยิ้มบางๆ เจ้ามาในเวลาที่ถูกต้อง แต่การเอาชนะพวกมันไม่ได้อยู่แค่ที่พลังนั่น คือลักษณะของสิ่งที่เราต้องทำในการต่อสู้กับความมืดพลังทางจิต และการเข้าใจวิถีธรรมของการต่อสู้กับความชั่วร้ายคือสิ่งที่สำคัญ นักบวชเริ่มเล่าให้ฟังถึงคำสอนที่มีมานานกว่าหลายศตวรรษว่า ความมืดไม่สามารถเอาชนะได้ด้วยพลังเพียงอย่างเดียวหาก่อแต่ต้องใช้ความสมดุลระหว่างแสงและเงาเพื่อไม่ให้ความมืดครอบงำจิตใจการต่อสู้กับเงามืดจึงไม่ใช่แค่การใช้พลังอย่างเดียว แต่ยังต้องพึ่งพาความเข้าใจในตัวเอง และการเข้าถึงความจริงในใจ วิธีที่จะเอาชนะพวกมันคือการใช้พลังในตัวเราเองพลังที่ไม่ใช่แค่ความแข็งแกร่งทางร่างกาย แต่เป็นพลังจากความรักความหวัง และการเสียสละนักบวชกล่าวต่อพวกมันจะเข้ามาหาเจ้าตามจุดอ่อนในใจเจ้าต้องทำให้จิตใจของเจ้ามีความมั่นคง และบริสุทธิ์ ไม่ให้พวกมันสามารถใช้ความกลัวมาบงการจิตใจของเจ้าได้ น้องฟ้าฟังคำสอนของนักบวชอย่างตั้งใจพ่อเองก็รู้สึกว่าคำแนะนำเหล่านี้ไม่เพียงแต่จะช่วยพวกเขาในการต่อสู้กับเงามืด แต่ยังช่วยให้พวกเขาเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ในอนาคต พ่อครับเราจะทำตามที่ท่านอาจารย์แนะนำใช่ไหม น้องฟ้าหันไปถามพ่อด้วยความหวังพ่อยิ้ม และตอบด้วยน้ำเสียงมั่นคง ใช่ฟ้าการเอาชนะความมืดไม่ใช่แค่การต่อสู้ทางร่างกาย แต่มันคือการปกป้องจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ เราจะต้องเข้มแข็ง และไม่ปล่อยให้ความกลัวครอบงำเรา ทั้งสองออกจากถ้ำและเดินกลับลงจากเขาด้วยความมั่นใจที่พวกเขาได้รับจากคำสอนของนักบวชเฒ่าทั้งพ่อและน้องฟ้ารู้ดีว่าพวกเขาต้องพัฒนาจิตใจให้เข้มแข็ง และพวกเขาต้องการพลังจากภายในเพื่อเผชิญหน้ากับเงามืดที่รอคอยอยู่ในอนาคต เมื่อกลับมาถึงบ้านพ่อและน้องฟ้าเริ่มฝึกฝนจิตใจ และร่างกายตามคำแนะนำที่ได้รับจากนั้น ในคืนถัดไปหมู่บ้าน ก็ได้เผชิญหน้ากับภัยคุกคามจากเงามืดอีกครั้งเงามืดเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้หมู่บ้านคราวนี้พ่อและน้องฟ้าพร้อมที่จะต่อสู้ไม่เพียงแต่พลังจากภายนอกแต่ยังพึ่งพาพลังภายในที่จะเป็นกำลังสำคัญในการเผชิญหน้ากับสิ่งที่มืดมิดเหล่านั้น พวกเขารู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ จะไม่ใช่การต่อสู้ที่ง่ายดายแต่เป็นการต่อสู้ที่ต้องอาศัยความมั่นคงในใจ และความร่วมมือระหว่างพ่อกับลูกเพื่อลบล้างความชั่วร้ายที่คุกคามหมู่บ้าน